เห็นไหม
อุ้ย ไม่รู้ปลาอะไรตัวใหญ่เลย
อ๋อ
เอา นี่ตัวใหญ่เลยตัวนี้ของสาวปู แกะก่อนนะจ๊ะ
โอ้นั่นนี่ผีเบ็ดเยอะดี
สวัสดีค่ะพบกับสาวปูกับช่องตามติดชีวิตสาวปูนะคะ ค่ะวันนี้ลุงบ่าวกับสาวปูพามาลงทะเลกันนะพามาตกปลาเก๋านะคะ ค่ะ ตามลุงบ่าวกับสาวปูกันไปเลยค่ะ ไปลุ้นนะคะ ลุ้นไปด้วยกัน <laughs> น้ำยังเพิ่งเริ่มลงนะคะ สาวปูกับลุงบ่าวยังไปตกไม่ได้ นู่นสาวปูต้องเดินลงไปตกไกลๆนู่นเลยนะคะ ต้องรอให้น้ำลงเยอะๆมากกว่านี้ก่อนนะถึงจะลงไปได้ วันนี้มีแต่เหยื่อกุ้งไม่มีเหยื่อหอยเหยื่อปลานะคะ นี่นะคะ ระหว่างที่รอน้ำลงสาวปูจะตัดเหยื่อกุ้งรอก่อนนะคะ ลุงบ่าวได้ปลาเก๋าตัวเท่าเลย โอ้ย น้ำอย่างลึกอยู่นะ เอาก็ไม่ย้ายเท่าใดไหมนะ ใช้ได้ โอ้มันหยิกเหยื่อปลอมมันนะ นี่
ปลอมปลอม จับดีๆเหยื่อปลอม
อุ้ย
นี่เก่งแล้ว
อ๋อใส่ไว้ในถังเลย อุ้ยของน้องตัวใหญ่เลย
ลากมานะ
อุ้ยดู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 
ลากมาเลย เยอะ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 
ไม่รู้ใหญ่ไม่ใหญ่
ไม่เยอะ
ไม่รู้ใหญ่ไม่ใหญ่แต่ว่านักมือจัง เอาหยอกของน้อง
จะได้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 โอ้จะได้
อุ้ยของน้องตัวใหญ่เอาของพี่ตั้งใส่ไว้ก่อน ไม่รู้จะปลดก็ค่อยดีเอาทื่อเอาขั้นไม้น้อง
ไม่รุดตั้งเลย ไม่รุดใส่ยัง
นี่ของสาวปูตัวใหญ่เลย อู้ใหญ่นะพี่เนาะ
จะได้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ มาแล้วจ้า นี่เลยจ้าของสาวปูตัวนี้ ตั้งกลอง ปลดปลาก่อนนะคะ โอ้โอ้โอ้จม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  ติดแล้ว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  นี่นะ สาวปูตกเองถ่ายเองลำบากนิดนะคะ นี่ต้องวางกลองแล้วก็ปลดปลาก่อน นู่นเพราะว่าลุงบ่าวอยู่ไกลๆนู่นนะคะ อุ้ยมาแล้วจ้า ลุด
โบกอย่างว่ามันไม่มี เห็นไหม
อุ้ย ให้รูปปลาเลยตัวใหญ่เลย
อ๋อ
เอา นี่ตัวใหญ่เลยตัวนี้ของสาวปู แกะก่อนนะจ้า
โอ้นั่นนี่คือเบ็ดเยอะ
อู้อู้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเร็ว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  มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า นี่จ้า ช่วยปลดมั่งจ้า นี่จ้า นี่นะของสาวปู ได้อีกแล้วจ้า อุ้ย ได้เรียบร้อยตัวเยอะตัวเยอะเร็ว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  เร็ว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  ของผีตาจมเลยเรียบร้อยนะติดแระกองอะ
เออไป
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ไม่ใหญ่จ้า
มา
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
เหนื่อยดิ
นี่นะคะผลงานวันนี้ ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไรนะคะ เพราะว่าฝนตกด้วยนะคะ ค่ะแต่ก็พอได้แกงแล้วนะคะ ค่ะคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูด้วยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ดีครับ
<laughs> ไปค่ะ